ดุจน้ำทิพย์ชโลมสุขทุกแหล่งล่า ดุจหยาดฟ้าชโลมไทยให้สมาน มหาวชิราลงกรณ์บวรการ เทพประธานมาสถิตนิมิตชัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนาขาวสะอาด ตัวแทนบริษัทตั้งธนสินจำกัดพร้อมคณะ